กับนายประสิทธิ์นะครับจำนวนทั้งหมดหกคดีนะครับ หกคดีคดีหลักนะครับหมายถึงว่าประเภทธุรกิจของเขาที่เป็นการลักษณะของการไประดมทุนไปไปหลอกให้คนลงทุนนะครับโดยให้สัญญาว่า จะได้กำไรนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเดือนละสิบครับประชาชนเกิดความหลงเชื่อแล้วก็ลงเงินไปกับเขาจำนวนมากนะครับและสุดท้ายก็ ไม่สามารถ ทำได้ตามที่ไปให้สัญญากับกับประชาชนไว้นะครับทำให้เกิดความเสียหายจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็เราได้ดำเนินคดีไป ไปหกคดีว่า ตัวเองจะเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วเข้าไปในห้องส้วมนะครับซึ่งผู้ควบคุมในขณะนั้นเนี่ยก็มีมีการควบคุมจำเลย จำนวนสองคนนะครับก็คือตัวนายประสิทธิ์กับนายกิติพงศ์นะครับ ประสิทธิ์ก็เข้าไปห้องน้ำนะครับก็ มีการวางแผนว่าให้ ทีมงานของนายประสิทธิ์ชุดแรกเนี่ย เอาชุด ไพรเวทนะครับเข้าไปในห้องส้วมห้องข้างๆนะครับแล้วก็มีการ แอบส่งเข้าไปนะครับ และที่ตัวนายประสิทธิ์เนี่ยก็มีมีกุญแจนะครับที่สามารถปลดตรวนของนายประสิทธิ์ออกไปได้นะครับ ก็คือถอดกุญแจถอดถอดตรวนนะครับเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดไพรเวท นะครับแล้วก็พยายามพยายามหลบหนีออกมานะครับ อันนี้เป็นเป็นแผนแรกของเขานะครับ แผนสองเนี่ยมีมีทีมอีกชุดหนึ่งนะครับที่เตรียมพวกเสื้อผ้านะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ มีมีวิกมีหนวดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เหมือนคล้ายๆอุปกรณ์ดำรงชีพนะครับเตรียมไว้ในรถอีกชุดหนึ่งนะครับ นะครับก็อันนี้ เป็นเป็นแผนของนายประสิทธิ์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็มีคนเอาเงินมาให้นะครับจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เป็นการเป็นการวางแผนหลบหนีนะครับก็ ก็ถือว่า เป็นการกระทำที่อุกอาจนะครับซึ่ง นายประสิทธิ์เนี่ยได้ทำให้แผนของนายประสิทธิ์เนี่ย ได้ถูกหยุดลงนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบแล้วก็พบ พบของกลางภายในตัวของนายประสิทธิ์นะครับ จำนวนหนึ่งนะครับก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับกุญแจนะครับ แล้วก็ในรถของของอีกทีมหนึ่งที่เตรียมไว้เพื่อให้นายประสิทธิ์หลบหนีต่อไปนะก็อีกอีกจำนวนมากอีกชุดหนึ่งนะครับ ครับก็ โดยในภาพรวมนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยว ลำดับต่อไปจะให้ทางสื่อมวลชนได้สอบถามก็จะทำหน้าที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้คอยไป เบิกเงินถอนเงินเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทซึ่งเขามีหลายบริษัทนะในก่อนที่เขาจะถูกดำเนินคดีครับ
แล้วในเบื้องต้นนี่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นของราชทัณฑ์หรือของหน่วยอื่นเนี่ยเข้าให้การสนับสนุนไหมฮะ
ตอนตอนนี้เราอยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับเราอยู่ระหว่างตรวจสอบ ก็ เราก็ไม่ไม่ไม่ตัดประเด็นนะครับเราก็มองว่า เอากุญแจมาจากไหนนะครับแล้วก็จังหวะที่หลบหนีเนี่ย ตอนจังหวะที่ออกมาจากห้องน้ำเนี่ย มันมันผ่านเจ้าหน้าที่มาได้อย่างไรนะครับ ก็อยู่อยู่ระหว่างกำลังซักถามตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ตรวจดูข้อเท็จจริงครับ
เบื้องต้นเราจับกุมผู้ให้การช่วยเหลือคุณประสิทธิ์เนี่ยได้จำนวนกี่คนคะ แล้วแต่ละคนให้การยังไงอะคะ รับสารภาพหรือปฏิ
นะครับ สำหรับข้อหาเนี่ยเอาเอาเป็นว่าของคุณประสิทธิ์นะครับ ก็เป็นข้อหาหลบหนีระหว่างที่ถูกควบคุม ตามอำนาจศาลนะครับ ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับ ส่วนผู้ช่วยเหลือเนี่ย จะโดนข้อหา ช่วยให้ผู้ที่ถูกคุมขังตามอำนาจศาล ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าตัว ตัวผู้ผู้ผู้ต้องขังนะครับ ผู้เป็นตัว จนโทษหนักกว่านายประสิทธิ์ครับ
คือเรามีการดำเนินคดีคนเดียว
ดำเนินการนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เราเราดูแล้วใครเกี่ยวข้องก็ดำเนินคดีหมดครับ ตอนนี้คดีอยู่ที่สน.พหลโยธินนะครับ ซึ่ง ได้คุยกันแล้วว่าจะขอ โอนสำนวนมาที่กองปราบปรามครับ
แล้วจากการตรวจค้นห้องพักเขาเมื่อคืนย่านสามย่านเราพบ อะไรวัตถุพยานหรือว่าอะไรที่เชื่อมโยงกับการช่วยเหลือเขาไหมคะ
ที่สามย่านเป็นเป็นจุดที่นายประสิทธิ์นะครับ ใช้ให้ลูกน้องเนี่ยนำของใช้ เอาไปไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์นะครับ เพื่อว่าถ้าหนีได้ก็จะไปที่จุดนั้น แล้วก็ เปลี่ยนชุดหรือว่าเอาของที่ใช้ในการดำรงชีพอีกครั้งหนึ่ง แต่แต่ปรากฏว่าจากการซักถามบุคคลที่เกี่ยวข้องเมื่อวานทั้งสาม